อีกหนึ่งรูปแบบของการวิเคราะห์ข้อมูลงบการเงินที่มักจะพบเห็นได้บ่อยก็คือการวิเคราะห์ข้อมูลที่เทียบการเปลี่ยนแปลงระหว่างปีไปเรื่อยๆ หรือรู้จักกันในชื่อของ year over year เขียนย่อๆว่า YOY แบบนี้ อย่างเช่นอยากจะรู้ว่ารายได้รวมของปี 59 เปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นหรือลดลงเมื่อเทียบกับปี 58 หรือว่าพอมาปี 60 ก็ดูว่าเทียบแล้วเพิ่มขึ้นหรือลดลงเมื่อเทียบกับปี 59 เนี่ย การเปรียบเทียบข้อมูลแบบนี้นะครับ เราทำยังไงกันได้บ้างเดี๋ยวลองมาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเริ่มต้นมาเดี๋ยวผมจะสร้างข้อมูลใหม่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมก็เขียนสูตรว่าให้เท่ากับอันนี้ เพราะเดี๋ยวข้างล่างเราจะเป็นข้อมูลที่เป็นแบบ year over year เนี่ยพอทำตรงนี้ได้นะครับ มาดูเทคนิคการ copy อย่างเช่นผมได้อันนี้มาแล้วผมต้องการ copy สูตรตัวนี้ลงมาอีก 7 แถวเนี่ย ผมก็มาที่มุมข้างล่างตรงนี้ได้แล้วก็ลากลงมาให้ครบ 7 นะครับ เห็นไหมครับ พอลากเสร็จปล่อยเมาส์เราก็จะได้สูตรนะฮะตรงนี้เนี่ยก็เริ่มต้นมาเราเขียนว่าเท่ากับ B3 พอลาก copy ลงมาก็กลายเป็น B4 5 6 7 อ่ะคราวนี้มาดู year over year นะครับ สมมุติว่าตรงคอลัมน์นี้นะครับ ผมจะเป็นปี 59 เทียบกับ 58 เนี่ย เราก็สามารถเขียนเป็นสูตรแบบนี้ได้ว่าเท่ากับตรงนี้ ถ้าจะดูการเปลี่ยนแปลงแบบง่ายๆ เราก็บอกว่าตัวนี้ลบด้วยตัวนี้ เราก็จะเห็นว่าเป็นการเพิ่มขึ้นหรือลดลงเท่าไหร่ใช่ไหมครับ อย่างเช่นเนี่ยปี 59 ก็มีรายได้รวมสูงขึ้นอีก 105331 เมื่อเทียบกับปี 58 พอเราได้แบบนี้เราก็สามารถ Copy ไปทางขวาได้ เราจะเลือกไว้แบบนี้แล้วก็กด Ctrl R ย่อมาจากการ fill ตัวสูตรตรงนี้ไปด้านขวามือ เพราะฉะนั้นมาดูตรงนี้ดับเบิลคลิกไปแล้วก็เห็นว่ามันเท่ากับตัวเนี่ย E4 คือสีน้ำเงินที่เป็นกรอบลบด้วย D4 นะมันก็คือปีที่เราสนใจลบด้วยปีก่อนหน้านั่นเองนะครับพอเราได้แบบนี้มาเราก็สามารถที่จะทำการ Copy ตรงนี้ลงมาข้างล่าง พวกนี้มันก็ Copy ได้หลายวิธีนะครับ เราจะใช้ตัวตรงนี้ก็ได้ตัว Handle ข้างล่างตรงนี้ที่เป็นสีเขียวตรงนี้ แล้วก็ลากคลุมลงมานะฮะแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าเดี๋ยวผม Ctrl Z เราจะเขียนแบบนี้ก็ได้ เลือกช่วงตรงนี้ไว้ แล้วถ้าเรากด Ctrl D dog ย่อมาจากดาวเนี่ยที่แปลว่าลงเนี่ย มันก็คือการ Copy สูตรที่อยู่ที่แถวแรกลงมาข้างล่างนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราชอบเทคนิคไหนนะฮะงั้นเราก็จะเห็นว่าเนี่ยการเปลี่ยนแปลงอย่างเช่นดูตัวนี้แล้วกันสีแดงๆเนี่ยสำหรับกำไรปี 62 น้อยกว่าปี 61 นะครับ ลดลงอยู่ที่เนี่ย 19,185 นี่ก็คือการวิเคราะห์แบบ year over year ซึ่ง year over year พวกนี้นะครับ เราสามารถวิเคราะห์เป็นแบบค่าแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะดูเป็นเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงว่าเพิ่มขึ้นหรือลดลงเท่าไหร่ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำแบบเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวผมขอเพิ่มพื้นที่หน้าจอนิดหนึ่ง เดี๋ยวผมอยากจะใช้พื้นที่ข้างล่างตรงนี้แล้วกันนะครับ ตรงนี้ผมก็เขียนสูตรว่าเท่ากับ แล้วก็เอาตัวนี้นะครับ ลบด้วยตัวนี้ ซึ่งมันก็คือค่านี้นั่นเองนะครับ แล้วก็หารด้วยตัวนี้อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงว่าเพิ่มขึ้นจากตัวที่เราใช้ในการเทียบอย่างเช่น C4 เนี่ยคือปี 58 เราก็จะเขียนสูตรแบบนี้นะครับ แล้วตรงนี้เดี๋ยวผมต้องมา format ข้อมูลนะครับ ให้เป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือเปลี่ยนแปลง 21% แบบนี้ แล้วเราก็ copy ตัวสูตรตัวนี้ได้นะครับ เลือกไว้กด Ctrl R fill ไปด้านขวามือ แล้วก็พอเราได้แบบนี้มาถัดมาเราก็เลือกให้ครบลงมาอีกข้างล่างแบบนี้ แล้วก็กด Ctrl D นะเราก็จะได้เปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงนะครับ อันนี้ ออกมาเป็นแบบนี้ โดยที่ตรงนี้เดี๋ยวผมเขียนสูตรให้เต็มก็เขียนว่าเท่ากับตัวนี้ กด Ctrl D แล้วตรงนี้เราจะเขียนหัวหน่อยนึง อย่างเช่นผมต้องการเขียนหัวว่า ให้เอา 2559 ลบ 2558 เราก็จะเขียนได้แบบนี้ เราก็บอกว่าเนี่ย อันนี้เขียนเท่ากับตรงนี้ เราก็เชื่อมด้วยเครื่องหมายนะ ตัว and แบบนี้คือหมายความว่าเราต้องการเอาค่าในเซลล์มาเชื่อม อย่างเช่นในนี้ D3 มีค่า 2559 แล้วก็มาเชื่อมกับตัวขีด แล้วก็มาเชื่อมกับตัวนี้ นะเราก็จะได้เห็นข้อมูลเป็นแบบนี้เห็นไหมครับ ถ้าเราตีความก็คือให้เข้าใจว่าปี 2559 ลบ 2558 แล้วกัน แล้วเราก็ copy ตัวนี้มาเห็นไหมครับ เราจะได้ข้อมูลเป็นแบบนี้ แล้วส่วนนี้ก็แสดงเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ อยากจะเอาทศนิยมกี่ตำแหน่งเราก็เลือกไว้แล้วก็มาที่ตรงนี้ อย่างเช่นเพิ่มขึ้นอีกสักตำแหน่งหนึ่งให้ดูนะครับ เป็นแบบนี้เราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับของข้อมูล อย่างเช่นเนี่ยรายได้เนี่ยก็เปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นในอัตราที่ลดลงคราวนี้อีกนิดหนึ่งนะครับ ข้อมูลแบบนี้เนี่ยเราสามารถที่จะทำสิ่งที่เรียกว่า Spark Line ได้นะครับเดี๋ยวมาดูว่า Spark Line คืออะไรนะครับ อย่างเช่นผมเลือกข้อมูลเอาแค่ ตัวรายได้ก่อนละกันนะครับ ผมเลือกไว้แล้วผมอยากจะทำกราฟตัวนี้เนี่ยปกติเดี๋ยวดูตรงนี้แล้วกัน ปกติผมก็จะเลือกแบบนี้ แล้วก็มาดูตรงนี้ที่เขียนว่า Quick Analysis ในการสร้างกราฟเนี่ยเราใช้ Quick Analysis สร้างก็ได้แทนที่จะมา Insert ข้างบนเนี่ย เราอยู่ที่ตรงนี้เราก็คลิก แล้วตรงนี้มีชาร์ตตรงนี้ ทำกราฟ แล้วเราก็บอกเป็นกราฟเส้นนะแบบนี้ เราจะได้ตัวรายได้รวมแบบนี้เห็นไหมครับ จากปี 58 จนถึง 62 ก็มีแนวโน้มที่สูงขึ้น นะครับแต่ถ้าเราทำอีกแบบหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่าเป็นตัว mini chart เนี่ยกราฟเล็กๆเนี่ยเราจะเรียกว่า sparkline คือกราฟที่อยู่ในเซลล์เล็กๆ เราก็เลือกข้อมูลรายได้รวมไว้ แล้วก็มา insert แล้วตรงนี้ เราเห็นตัวลายเนี่ยเราก็คลิกไป พอคลิกไปเสร็จปุ๊บ เนื่องจากเราเลือกช่วงข้อมูลตรงนี้ไว้อยู่แล้วเนี่ย มันก็จะบอก C4 จนถึง G4 แล้วก็ location ตรงนี้ก็คือบอกว่าเราจะเอาตัว Spark Line เนี่ยไปแสดงไว้ที่เซลล์ไหน เราก็คลิกเซลล์นี้แล้วกันข้างๆมัน กดโอเคนะครับ เราก็จะเห็นกราฟเนี่ยแบบเดียวกันเลย เพียงแค่กราฟแบบ Spark Line เนี่ยตัวนี้นะครับ Spark Line เนี่ยเป็นกราฟที่ไม่ได้เน้นรายละเอียด อย่างเช่นไม่ได้มีแกน y โชว์ตัวเลขหรือว่าแกน x โชว์ปีแบบนี้ แค่ให้เห็นว่าข้อมูลอันนี้นะครับมีแนวโน้มเป็นแบบไหนนะฮะซึ่งตัวนี้นะครับเราสามารถทำกับข้อมูลที่เหลือก็ได้นะถ้าทำกับข้อมูลที่เหลือผมก็เลือกไว้แบบนี้ แล้วก็มา insert แล้วก็เลือกตัว Spark Line ตรงนี้ พอเลือกได้ตรงนี้จะบอกว่า C5 คือตรงนี้จนถึง G10 แล้ว location ตรงนี้เราก็บอกว่าเอาไว้ข้างๆตรงนี้แล้วก็เลือกไว้แบบนี้กดโอเคนะครับ เราก็จะเห็นเนี่ยแนวโน้มว่าเนี่ยรายได้เพิ่มขึ้นต้นทุนก็เพิ่มขึ้นตามรายได้ แต่ถ้ามาดูเราก็มาดูตัวที่มีการหักเหพวกนี้เนี่ยอย่างเช่นกำไรนะครับก็เพิ่มมาเรื่อยๆเลย ตั้งแต่ 58 59 60 61 แต่พอ 62 เนี่ยค่ามันลดลงก็จะเป็นแบบนี้ โดยที่เดี๋ยวอันนี้ผมลบอันนี้ทิ้งก่อน Spark Line เราก็จะทำกับข้อมูลตัวที่เป็นการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ก็ได้อันนี้ผมเลือกไว้แบบนี้ แล้วก็มาที่ insert ตรงนี้แล้วก็มาเลือกที่ line ใช่ไหมครับ ตรงนี้ข้อมูลเลือกไปแล้ว location ตรงนี้ก็เนี่ยลากคลุมมาตรงข้างๆ ตรงนี้กดโอเคนะครับ ถ้าเราดูการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นอีก pattern หนึ่งนะหรือว่าดูเป็นรูปเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับ เลือกไว้ insert ตัว line แบบนี้ คราวนี้ตัวพวกนี้เราตกแต่งได้เล็กน้อยนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ผมยกตัวอย่างอันนี้แล้วกัน ผมบอกว่าผมอยากจะได้สีอื่นแล้วก็ใส่ marker นะครับ เป็นจุดเข้าไปเนี่ย ผมก็เลือกไว้นะครับ แล้วตรง Spark Line ตรงนี้เราก็บอกมี Spark Line Color เนี่ย เราก็เลือกเลยอยากได้สีอะไร ผมเอาสีม่วงแบบนี้ เห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นสีม่วง หรือว่าผมเลือกต่ออีกนะครับ ตรงนี้นะครับ มันให้เราใส่ได้ว่าตรง High Point จุดสูงสุดต่ำสุดเนี่ยจะให้มีสัญลักษณ์อะไรพิเศษเปล่า อย่างเช่นตรงนี้ผมบอกว่า High Point เนี่ย คลิกปุ๊บ สังเกตว่าตรงนี้มี marker ขึ้นมาตรงจุดที่เป็นจุดสูงสุด ถ้าเราเอาต่ำสุดด้วย เราก็คลิกตรงนี้ low point เห็นไหมครับ ก็จะมีจุดที่เป็น low point เนี่ยเพิ่มเข้ามาด้วย นี่ก็คือวิธีการปรับแต่งแบบเบื้องต้นนะครับของตัว Spark Line ซึ่งกราฟแบบนี้จะเหมาะ เพราะว่าใช้พื้นที่น้อยแล้วก็เห็นข้อมูลเป็นแนวโน้มได้นะครับ หวังว่าเทคนิคในการวิเคราะห์ข้อมูลแบบเบื้องต้นนี้ จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านในการนำไปประยุกต์ใช้ในที่ทำงาน ขอบคุณครับ